สวัสดีค่ะ ปรางมาศศรีรัตนะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษค่ะ เป็นหัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมการมีงานทำ ของสังกัดสำนักงานจัดหางานจังหวัดพิษณุโลกนะคะ คือทางสำนักงานเราเนี่ยก็ได้งบประมาณในเรื่องของการจัดงาน ในระดับจังหวัดเนี่ยเป็นประจำเกือบทุกปีนะคะ แล้วก็เราเคยใช้บริการกับบริษัท มาตั้งเป็นเวลานานมากแล้วนะคะ เป็นสิบกว่าปีประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งการทำงานกับบริษัทเนี่ยเราเป็นลูกค้าเก่าแก่กันมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาทำงานให้เราได้แบบตรงตามใจที่เราต้องการ แล้วก็เป็นไปตามขอบเขตของหลักการจัดซื้อจัดจ้างไม่ ไม่มีราคาที่เกินไปหรือว่าสามารถต่อรองราคากันได้ ซึ่งทำให้เราเนี่ย ยังคงใช้บริการของบริษัทมาโดยตลอดค่ะ แล้วก็ในส่วนอื่นๆที่เราชอบมากเลยคือเวลาเรา ต้องการอะไรอย่างเช่นอยากทำให้แบบโลโก้งานโดดเด่นหรืออะไรเงี้ยแล้วเราปรึกษาเขาเนี่ยเขาก็จะสามารถออกแบบมาได้ตรงกับความต้องการของของเราของทางสำนักงานว่าเราจะ พี อาร์ อะไรเราเน้นหนักด้านไหนแล้วแม้กระทั่งวัสดุอุปกรณ์ในการจัดงานหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาทางบริษัทเขาก็หา support ให้เราได้ก็จึงเป็นความประทับใจกันมาแล้วก็เป็นลูกค้าเก่าแก่กันมาแล้วก็คิดว่ามีมาตรฐานในการให้บริการก็จะยังคงใช้บริการกับบริษัทนี้ค่ะบอกต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุจิตราทรงปราโมทนะคะ เป็นนักวิชาการศึกษาคณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสาร มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ใช้บริการกับ POWERPLUS เนี่ยนะคะปีหนึ่งเนี่ย สองถึงสาม อีเวนต์นะคะ เป็นเวลาต่อเนื่องมา ห้า ปีแล้วนะคะ POWERPLUS เนี่ยมาช่วยจัดการปัญหาของเรานะคะ ในเรื่องการออกแบบฉากนะคะ การจัดการ organize รวมถึงออกแบบหน้าผมพิธีกรนะคะ เล็กๆน้อยๆจุดการถ่ายภาพของบรรดาแขกผู้มีเกียรติต่างๆเนี่ยนะคะ ก็สร้างความประทับใจนะคะ แล้วก็ได้แชร์ไอเดียร่วมกัน เวลาที่เราคิดอะไรไม่ออกเนี่ย POWERPLUS ก็มาช่วยเสริมเติมความคิดนะคะ แล้วก็มีพ็อปอุปกรณ์ต่างๆ ให้เราเลือกใช้ได้มากมายเลยทีเดียวค่ะ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ดรเจษฎาวิชาภรณ์นะครับ เป็นรองคณบดีฝ่ายบริการวิชาการและสื่อสารองค์กรของคณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ ในเบื้องต้นก็ <coughs> เรา ส่วนหนึ่งของการทำงานในมหาวิทยาลัยก็คือการที่จะต้อง นำเอาผลงานวิจัยผลงานบริการวิชาการที่เผยแพร่ให้กับทั้งผู้ประกอบการเกษตรกรและก็ผู้สนใจที่อยาก มีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องด้านการเกษตรตลอดห่วงโซ่นะครับนำเอาองค์ความรู้นี้ออกไปนำเสนอนั้นเป็นสิ่งที่ต้องทำก็คือการจัดงานเพื่อให้การนำเสนอผลงานต่างๆนั้นออกมาเป็นที่ประทับใจแล้วก็ทำให้องค์ความรู้ที่ได้นั้นสื่อสารไปถึงผู้รับสารได้อย่างถูกต้องชัดเจนแล้วก็ประทับใจด้วยนะครับเราจึงเลือก organizer ที่จะมาช่วยกันผลิตงานออกมาเพื่อที่จะนำสารตรงนี้สื่อไปถึงลูกค้าได้อย่างถูกต้องและชัดเจนตรงจุดตรงประเด็นเนาะเราก็เลยทำงานกับทาง POWERPLUS มาเป็นเวลานานนะครับในหลายๆงานที่เราได้ปรึกษากับทาง POWERPLUS เนี่ยเราก็ พูดคุยกันหลายงานมากเลยก็มีงานล่าสุดที่เราทำร่วมกันก็คืองาน เกษตรนเรศวรนะครับซึ่งเป็นนเรศวรเอ็กซ์โปซึ่งเป็นการจัดงานครบรอบใน สามสิบ ปีของคณะเกษตรม.นเรศวรนะครับก็เป็นงานใหญ่งานหนึ่งที่คณะเราจัดเป็นครั้งแรกนะครับซึ่งเราก็ต้องพึ่งพาทาง Organizer ซึ่งความสามารถของคณาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ของคณะเราก็ มีความสามารถในระดับหนึ่งแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะทำทุกอย่างได้หมดเองส่วนที่จะเติมเต็มได้ก็จะเป็นองค์ประกอบแล้วก็ปัจจัยเอื้อต่างๆทั้งแสงสีเสียงการจัดรูปแบบการวางแผนงานการดำเนินการตั้งแต่ก่อน pre event มาจนถึงนะช่วง event แล้วก็ post event เนี่ยเป็นส่วนที่เราอาจจะทำไม่ได้เองซึ่งเราก็ต้องพึ่งพาความ professional ของทาง organizer ซึ่ง POWERPLUS ก็ช่วยมาเติมเต็มในส่วนนี้ให้กับ คณะได้เป็นอย่างดีนะครับเรามีการพูดคุยงานกันในหลายๆครั้งก่อนที่จะเริ่มงานจริงมีการตกผลึกงานมีการดีไซน์งานมีการให้คำปรึกษาความเป็นไปได้ของงานที่มองวางแผนไว้กับความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นว่า สิ่งที่คิดไว้มันอาจจะไม่เป็นตามที่คิดหรือสิ่งที่ทำได้ยากมันอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่คิดก็ได้ซึ่งทาง POWERPLUS เองก็ให้คำแนะนำกับเราค่อนข้างจะครบถ้วนนะครับแล้วก็ ช่วย facilitate ในหลายๆองค์ประกอบที่เรายังขาดอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียงเรื่องของการจัดงานหลักๆเลยทั้งหมด POWERPLUS ก็จะช่วยเติมเต็มในเรื่องของงานบนเวทีแสงสีเสียงสร้างความประทับใจให้กับผู้มาร่วมงานนะครับแล้วก็มีทีม วิทยากรมีทีม moderator นะครับ ที่ช่วยทำให้งานเติมเต็มฟู่ฟ้าแล้วก็ดูดียิ่งขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณ POWERPLUS ที่ สร้างความประทับใจเหล่านี้ให้กับผู้มาร่วมงานทุกครั้งที่ที่ที่ได้มาทำงานเกษตรนเรศวรครั้งนี้นะครับ ก็อยากให้การจัดงานทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นองค์กรมหาวิทยาลัยเองหรือจะเป็นองค์กรอื่นทั้งเอกชนหรือภาครัฐเนาะมองว่าการจัดงานให้ออกมาเนี่ยมันต้องมีการวางแผนระยะยาวแล้วก็มีการทำงานร่วมกันซึ่งก็อยากให้ อ่า Organizer ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเติมเต็มความเป็น MICE City จังหวัดพิษณุโลกครับ ได้มีความเป็นเมืองแห่งการนำเสนอผลงาน เมืองแห่งการจัดการประชุม เมืองแห่งการท่องเที่ยว เพื่อเติมเต็มความเป็น MICE City เพราะฉะนั้นขาดไม่ได้เลยก็คือการช่วยกันผลักดันให้ Organizer ได้ออกมาแสดงศักยภาพของการทำงานที่มีความเป็น Professional ซึ่งก็มีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ ในหลาย ๆ องค์ประกอบ ก็ถ้าเราอยากจะพัฒนาตัวเรา เราก็ต้องช่วยองค์คาพยพของจังหวัดพิษณุโลกในการที่จะเติมเต็มให้งานมันมัน เป็นมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็ฝาก POWERPLUS เป็นหนึ่งในการที่ทุกท่านจะต้องเรียกใช้บริการ แล้วก็ช่วยทำให้ความเป็น MICE City สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ ฝาก ไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผม นายศักดิ์สิทธิ์ไพอุดมนะครับทำธุรกิจขายยางรถยนต์ บริษัทอจกยั่งยืนพิษณุโลก ก็มีการจัดงานเลี้ยงลูกค้า จากที่ผ่านๆมา รวมแล้วสี่ครั้ง ช่วยได้มากนะครับ ช่วยในการคิดช่วยในการนำเสนอสร้างสรรค์ ทางเราเนี่ยมีอาชีพค้าขาย เราไม่เราไม่ทราบหรอกว่าทาง Organize เนี่ยเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว ถ้าให้เราคิดเอง บางอย่างตอบได้เลยว่าเราคิดไม่ได้ แต่ ทางบริษัทเนี่ยเขามาช่วยเยอะเยอะมากเลยครับ ประทับใจคือความเป็นมืออาชีพ มีความเป็นกันเอง ตอบโจทย์ในหลายๆสิ่ง ปรับแก้เปลี่ยนแปลง ได้ทุกรูปแบบครับประมาณเนี่ย จัดให้ได้ทุกทุกครั้งนะครับที่เราจัดงาน เรามีงบอยู่เท่านี้ เขาก็จัดได้ตามที่เราต้องการในงบที่เรามี ครับก็ ในงานต่อๆไปเนี่ย ผมก็คงจะ เลือกใช้ต่อไปครับ